สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้นะคะมีพัสดุ โอ้โห พัสดุ สองกล่องใหญ่เลยนะคะ ป้า เรานอนหลับ ไม่รู้ว่าใครเอามาไว้นะคะ ก็คงจะเป็นรถส่งของนะคะ อืมเขาเอามาไว้เนาะ เพราะว่าเขาเคยส่งนะคะ นี่นะคะ มาจาก โอ้ ปัตตานี นะคะ ปัตตานีนะคะ ผู้ส่งนะคะ อำเภอปัตตานี อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี โอ้โห โอ้โห สองกล่องใหญ่ๆเลย ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมดู โอ้ตัวนี้ไม่ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ตัวนี้หนักมากเลย โอ้โห ค่าส่งก็คงจะแพงมากนะคะ หนักก็หนัก เป็นอะไรเนาะ ค่าส่งคงจะแพงมาก อ่า นี่ก็คือเป็นของพระนะคะ พระส่งมาจากปัตตานีนะคะ พระท่านไปอยู่ที่ปัตตานีนะคะ ท่านก็ส่งมาให้ที่วัดหลวงปู่เดชนะคะ ถ้ำจันเขียวแล้วก็ถ้ำภูหลวงนะคะ เป็นสำนักสงฆ์นะคะ ค่ะ ทางอ่าปัตตานีที่พระอยู่ที่ปัตตานีท่านก็ศรัทธานะคะ ก็ส่งของมาให้ทางถ้ำหลวงปู่เดช ถ้ำ สำนักสงฆ์ภูหลวงเป็นประจำนะคะ ค่ะ ไม่รู้ว่าเดือนละหลายหลายครั้งนะคะที่ส่งมานะคะ ค่ะ ก็ ที่มีใจบุญนะคะ ก็คือ สำนักสงฆ์ที่ภูหลวง เป็น อ่า ไกลห่างไกลจาก ห่างไกลจากความเจริญมากนะคะ ก็เลยเพื่อนก็เลยส่งของมานะคะ ให้สำนักสงฆ์ช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าอะไรนะคะ เราจะเปิดดูว่ามีอะไร
นามผู้ส่งอาจารย์ทองเพชร
เออ พระท่านพระท่านส่งมาประจำ ส่งมาให้กับ อ่า ทางถ้ำ ถ้ำจันเขียวหลวงปู่เดช เป็นประจำว่าที่อ่ะข้างในนี้คืออะไร หนักนะนี่หนักมาก
โอ้ยปลาทูเลย
บอก
ขึ้นละ
ค่อยก็ว่ายังสั้นละ
กินปลาทู
เป็นปลาทูเค็มแน่เลย ค่อยก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ต้องเลยนะเฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่แหกไปทางนี้ แหกไปทางผีเออ นั่นละเราจะมาดูว่าอะไร กองนี้เบาเบาคงไม่ใช่ปลาทูหรอก อันนั้นนะคงเป็นปลาทู
ใช้ขนมบ่
ไม่ของใช้ ส่วนตัวเป็นสบู่ผง ผงพวกอะไรพวกนี้แหละ อ่าแล้วก็เป็นกาแฟเน้นๆที่สุดก็คือกาแฟ
แม่นอยู่บ่หมอ
แม่นแม่น แม่นแท้ เปิดให้มันเบิดโอ้ย้
โอ ย เจ้าก็ดี
บ่เจ้าก็ดี
มันอยู่ทางนี้เจ้าก็ดี
ปาดเนาะ โพดแล้ว
อืมอุตส่าห์งมบืนงมดาว
เออโพดแล้ว ห่มแท้อ้าวตอนนี้เราจะมาเปิดดูนะคะ ว่าข้างในกล่องคืออะไร มาจากปัตตานีแล้วคิดว่าเป็นของทะเล
แน่นอน
แน่นอนว่าสั้นแทนแทนแทน
แทนแทนแทนโอกาแฟ
แทนแทนแทนโอ้ไม่ใช่
ของอาหารแห้ง
หนึ่งกาแฟ อาหารแห้ง
สองกาแฟดำ
สองกาแฟดำ
อะไรเนี่ยโอ
สามปลาโอ้
้
ปลา ปลาแห้ง จากปัตตานี โอ้แล้วก็ปลากระป๋องเอาไว้ตรงนี้แหละ
ผงชูรส
โอ้นี่ก็ปลาแห้งอีกชูรส
ชูรสนี่
อืมนี่นี่ก็ปลาทูโอ
โอ้
เป็นกล่อ้งแบบนี้เอาไปหมดกล่องเลยแหละ
ปลาเป็นตอนอันเนี้ยนะเนี่ยนะ
เนาะหาไปหมดกล่องเลยแหละ
อ่ะ ปลาทูลาย
อ๋อเอาเปิดกล่องนี้ดูสิ ว่าเป็นอะไร
เอาไว้ที่เดิมปลาแห้งปลา
เออไว้ที่เดิม
ปลาทูโอ้ย
เพราะว่าเราจะเปิดไว้เพราะว่าเผื่อเราบางทีมันจะเป็นอันเสียนะเราก็ต้องได้ดูว่าเอาเข้าตู้ไว้นะนี่ก็โอเคละ
ผงชูรส
อ้าวตัวนี้ดิเปิดดูสิ
กล่องมันอยู่ทางไหนเฮ้ย
จักแล้วหาเบิง ตัวนั่นแหละข่อยว่าตัวนี้แหละ
บอดอ่ะ
แหมตัวนั้นอีหลีอ่า เปิดกล่องที่สองของแห้งอาหารแห้ง ส่งมาให้สำนักสงฆ์นะคะที่ถ้ำภูหลวงนะคะอ่า มาดูของแห้งคืออะไร ก็เป็นปลา
อาชีเลยที่อยู่นี่ก็
ปีกฉีกโลดที่อยู่จะเป็นไรของเพิ่น เยอะแยะ
มาม่า
โอ้ ของแห้งอีกเหมือนเดิม อืม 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 อ่าแทนแทนแทน
มาม่าเหมือนเดิมขนม
อ๋อนี่คือหมาม่า
อะไรนี่
อ๋อ
อะไรนี่
ผ้าโอ้ไม่รู้อะไรวะ
ไม่ใช่นะ พานึ่งเข้าหรือมาเฮ้ยนี่นะ
เอาไม่ใช่ขนม
ขนมลงมา
ข้าวหนมมาผ้านึ่งข้าวใช้สิเป็นจังซี่เจ้าก็ว่าเพื่อสิเอามานึ่งข้าว
บ้าเฮ้ย ขนมสิเลอแข่งกลางๆนี่
ข้าวหนมขนม
ขนมเหรอ
เออนี่แหละขนมกินแล้วนะเป็นไอ้ที่อันนี้ขนมอะไรนะนี่หนึ่ง
โอ
นี่นี่
โอ
้ห้
นี่
ย
ลายอันแท้เนาะอ๋อ
นี่อันมัด
ใช่ขนม
นี่ของปันเฮา
ขนมบ่
เออขนมนี่ต้องเอาออกเร็วๆมันจะเสีย
เออ
ต้องเอาขึ้นไปเร็วๆพรุ่งนี้เอาขึ้นไปเลยใช่เป็น
โอ้
พอหรืออันนี้ปะ
ขนม
นี่มัด
พอรู้จะได้นี่
อ่าอันนี้ก็มัดไว้ในของใช้เป็นของกลัวแตกเอา
มัด
โอ้น้ำมันพืช
ปาดดูสิ น้ำมันพืชไม่ต้องเปิดนะดูน้ำมันพืชแล้ว
ไม่ต้องเปิด โอ้ยไม่ต้องส่งมาอาจารย์เอ้ยไหลก็ได้
อันนี้ขนม น้ำมันพืชนะไขวา
ที่รู้หลาย
หลายกับว่า
อยู่แต่ทางบนก็ใจใสยังมีวัดไปทำจันคีไว้ไหนก็ได้อืมทำใหญ่
อ้าวถ้ำใหญ่เด้เพิ่นยังเสียไปถ้ำใหญ่อ๋อนี่นะคะ
เมื่อกี้เนี่ยก็ซื้อไปโคตรบางใหญ่หนึ่ง
น้ำมันพืชนั่นแหละนี่ โอ้นี่คือ
ขนมอันนี้เนาะ
ขนมเนาะเขาเรียกเขาละมัดเฮาเฮา
ขนมนะ ขนมอันนี้เนี่ยจะเป็นใช่ขนมนี่นี่
อ๋อ อืม
ต้องเอาออกเร็วมากเลยเดี๋ยวมันก็จะพรุ่งนี้ก็ต้องเอาไป
อ๋อ
นี่อันนี้ขนมนี่
โอ้ยขนมพลูยังเป็นไปนี่นะโฮย
ใช่ขนมจริงๆ
แมนยูนี่เขาอันนั้น
อืม
โอ้ยหลวงปู่เอ้ยเอาไปเคี้ยวนั่นเลยเด้ได้เฮวอยู่เด้
นี่ เออ เอ้ยได้แขวนั่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ อ่า เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าขนมอะไรแบบไหน
แบบส่งส่งแสดงว่าเพิ่นอัน
นี่นะคะนี่เป็นมาของแห้งทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนอ่าส่งมาตลอดแต่วันนี้เพื่อนก็ส่งแบบขนมมาขนมเดี๋ยวไม่ต้องอัดแล้วเปิดไปอย่างนี้แหละมันจะโอ้เดี๋ยวมันจะขึ้นลามันจะแห้งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็
อันยากูอัน
จะส่งนะคะโอเคเลยนะคะนี่ โอ้โห
กาแฟหนึ่ง หนึ่งถุง
กาแฟสองถุงถุงนี้เด้
อ๋อสองถุง
อืม
กาแฟดำไว้นี่นะ
นี่ใช่อุ้ยปลาตัวนี้เจ้าไม่เอาออกดูเลยเด่น
เอาไปเอาดูทำไมก็รู้ว่าปลาเค็มแล้ว
เออปลาเค็มก็ต้องเอาออกอ๋อนี่ปลาเค็ม ปลาเค็มก็จะแบ่งขึ้นไปโอ้นี่นะคะ ของมาจากปัตตานีนะคะเยอะมากเลยนะคะของแห้งกับของไม่แห้งนี่
กลมกล่อม คุ้มกว่าขนาด ประหยัดสี่สิบซอง
โอเคเลยนะคะ
โอ้สี่สิบซอง
ค่ะสำนักเออใช่มาให้กับสำนักสงฆ์นะคะ
แถวห้าวัดสามสิบ
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เท่าอัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อัน
ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้บอ อันนี้นะป่าหกฟุต